วิธีการใช้งาน Adaptive Cruise Control นะครับ อย่างแรกเลยอย่าลืมครับ เข้าไปตั้งค่าของการรักษาช่องทางด้วยนะครับ เข้าที่การตั้งค่าก่อนนะครับ เข้าไปเลือกที่หัวข้อ เอ ดี เอ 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 ครับ อย่าลืมครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเป็นการใช้งาน Cruise Control แบบแปรผันหรือเปล่านะครับ ต้องเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นให้เลือกนะครับ เรื่องของระบบรักษาเลนต่างๆนะครับ ต้องเปิดให้ครบนะครับ อ่า รักษาเลนครับ ระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับ เปิด เบรกอัตโนมัติด้านหน้าด้านหลังนะครับ ต้องเปิด เพื่อการใช้งานที่สมบูรณ์นะครับ อย่าลืมเข้าไปเปิด อีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของโหมดการขับขี่ครับ สังเกตว่าตรงเนี้ยจะเป็นรูปหิมะ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยสังเกตนะครับ ถ้าเป็นรูปหิมะจะใช้งาน Cruise Control ไม่ได้นะครับ เราต้องกดแก้ก่อนนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ปุ่มนี้กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อกดลงไปแล้ว ก็จะกลับมาที่โหมดการขับขี่ครับ ที่เราใช้กันอยู่สามโหมดนะครับ ตรงนี้ครับคำว่าโหมด ใช้ได้หมดทุกโหมดนะครับ ยกเว้นโหมด Snow ที่เราแก้ไขเมื่อสักครู่ครับ จากนั้นครับก็เริ่มการใช้งานครับ เราขับรถมาด้วยความเร็วปกติครับ ขั้นต่ำคือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ กดเปิดนะครับ แล้วก็ดัน ดันขึ้นครับ สังเกตนะครับ จะเป็นคำว่าบวกนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มความเร็วครับ สมมุติว่าเราขับอยู่ที่ แปดสิบ เราต้องการเพิ่มเป็น เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย เราก็ดันไปทีละครั้งนะครับ หรือต้องการลดความเร็วก็กดลงมาได้ อันนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ตอนที่เราขับรถอยู่แล้วไม่มีการจับรถคันข้างหน้านะครับ เราต้องการจะให้รถวิ่งเองแล้ว เอ่อ เลือกความเร็วเราก็กดขึ้นหรือกดลงได้ แต่ในกรณีที่มีรถอยู่ข้างหน้าแล้วรถเราเนี่ยไปรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้า เราก็อาจจะไม่ต้องมาควบคุมความเร็วตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สองปุ่มเนี่ยนะครับจะเป็นตัวเลือกระยะห่างจากรถคันข้างหน้าครับ แนะนำให้ใช้ระยะห่างแค่หนึ่งขีดครับ อันนี้คือจะห่างจะจะชิดชิดนะครับ อันนี้คือจะห่างขึ้นก็เลือกมาให้เป็นระดับหนึ่งขีดก็พอ วิธีการนะครับ เมื่อเราตั้งการใช้งาน Cruise Control แล้วเนี่ย เราก็จะคอยระมัดระวังนะครับ ในส่วนของเอ่อรถที่ตัดเข้ามาด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ เราจะ รักษาตัวรถเองเนี่ยให้อยู่ในช่องตรงกลางนะครับ ก็คือเลนของเราเนี่ยนะครับ เราต้องคอยระมัดระวังด้วยว่าจะมีรถมาทางซ้ายหรือทางขวาหรือเปล่านะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับสำหรับการใช้งานโหมดนี้นะครับ มันเพื่อช่วยในเรื่องของการบรรเทาความเมื่อยหรือความเหนื่อยล้าในการขับขี่เท่านั้นนะครับ เราไม่ควรจะไว้ใจให้ตัวรถเองเนี่ยนะครับทำงานเต็มที่คือไม่สนใจถนนหรือว่าสนใจรถที่อาจจะแทรกได้นะครับผมโอเค แล้วก็ ในกรณีที่เราใช้งานอยู่เนี่ยนะครับ เราเหยียบเบรกนะครับ มันก็จะมีการตัดการทำงานของครูซคอนโทรลออกนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้คันเร่งหรือใช้เบรกได้นะครับ ตลอดเวลาเลยตอนที่เราขับขี่อยู่ พอเรา ยกขาออกจากเบรกหรือว่า ยกขาออกจากแป้นคันเร่งแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะกลับไปทำงานที่ระบบครูซคอนโทรลเหมือนเดิมนะครับ ให้เราสังเกตที่ ตัวตัวด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ต่างๆขึ้น ตรงนี้นะครับ ว่าใช้งานอยู่หรือเปล่าแล้วครับ แล้วก็ถ้าในกรณีที่เราเปิดเสียงของตัวครูซคอนโทรลด้วยนะครับ เราก็จะได้ยินเขาเตือนออกมาครับว่าใช้งานครูซคอนโทรลอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค ถ้ายังไงก็ลองฝึกใช้งานดูนะครับ